สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้อก็จะมาทำผัดผักบุ้งนะคะพอดี ผักบุ้งที่สวนหลังบ้านนะคะต้องเรียกว่าสวนกันเลยทีเดียว ผักบุ้งนะคะ ของอ้อเนี่ยออก ยอดมาพอได้ทานพอดีนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำผัดผักบุ้งนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ จะใส่น้ำมันไปเลยนะคะน้ำมันใส่สักประมาณ2ช้อน ใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ เสียงข้างบ้าน ที่เล่าให้ฟังว่ารถชนนะคะตอนนี้ข้างบ้านเขากำลังซ่อมแซม สิ่งที่แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ทีนี้จะใส่น้ำ ช่วงนี้ก็เปิดเตารอนะคะให้ร้อนแรงไปเลยแล้วก็ใส่น้ำ กะเอาค่ะนิดๆหน่อยๆพอ ไม่ต้องกับถึงไฟลุกนะคะ ก็นี่นะคะเดี๋ยวอ้อจะผัดวันนี้นึกอยากกินผัดผักบุ้งนะคะ ตอนนี้จะทำการเทสกระทะนะคะก็หยอดน้ำมันไปนิดนึง โอเคใช้ได้แล้วนะคะน้ำกระทะเราร้อนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะว่า เนี่ย5 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ กรอบอยู่นะคะเนี่ยแล้วก็ความอร่อยเนี่ยใกล้เคียงร้านอาหารข้าวต้มโต้รุ่งบ้านเราเลยค่ะ วิธีนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแบบอ้อนะคะคนที่ไม่มีเตาแก๊สใช้นะคะแบบใช้เตาไฟฟ้านะคะก็คือ เราตั้งกระทะให้ร้อนเลยเนี่ยแล้วเราใส่เครื่องทุกอย่างนะคะไปก่อนนะคะรอให้กระทะร้อนเทสกระทะดูนะคะแล้วเราค่อยเอาผักลงไปผัดนะคะ อ้อไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าใส่แค่นี้รสชาติก็โอเคแล้วนะคะส่วนใครนะคะที่ชอบแบบที่จะใส่น้ำตาลลงไปใส่ เครื่องปรุงแบบอื่นลงไปก็สามารถทำได้นะคะอันนี้เป็นวิธีของอ้อนะคะ ใครสนใจนะคะชอบนะคะลองไปทำทานกันดูค่ะวิธีนี้นะคะกรอบนะคะผักบุ้งนะคะแล้วก็อร่อยนะคะเหมือนเราไปทานนะคะร้านอาหารโต้รุ่งนะคะข้าวต้มกลางคืนเลยนะคะลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่า กำลังต้มข้าวต้มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะจัดการนะคะจานนี้ให้เรียบเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ